การส่งเสริมกรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ คือวิสัยทัศน์หนึ่งในการจัดทำผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครปรับปรุงครั้งที่สาม นอกจากจะทำให้คนกทมยิ้มได้แล้วนั้น ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวของประชากร เนื่องจากมีการวางแผนปรับผังเมืองให้มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน นักวิชาการและประชาชน ซึ่งเป็นผู้กำหนดทิศทางเมืองที่ทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกัน การวางแผนด้านการคมนาคมเป็นสิ่งหนึ่งที่ประชากรในปริมณฑลส่วนใหญ่ให้ความสนใจ ในอนาคตคาดว่าจะมีการเชื่อมต่อเส้นทางจากกทมไปยังเขตปริมณฑล เพิ่มประสิทธิภาพของระบบขนส่งมวลชนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งรถเมล์ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน และรถไฟฟ้าเส้นทาง แอร์พอร์ตลิงก์ เพื่อดึงดูดกลุ่มคนใช้รถส่วนตัวให้มาใช้รถสาธารณะ อีกทั้งยังสะดวกและลดเวลาในการเดินทาง และเราต้องไม่ลืมว่ากรุงเทพจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นในอนาคต หากว่าเราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงผังเมืองกรุงเทพมหานครในครั้งนี้